เดี๋ยวมาเล่าต่อนะ ขอทำอันนี้ก่อน สมองผมตอนนี้มัน dual core Core ทู Duo เฮียไม่ใช่ Pentium ดีกว่า Pentium โฟร์นะ แต่ยังไม่ได้ Core ไอ เซเว่น อยากใครอยากกินอะไรแบบไหน ผม feel อย่างนั้นนะ ผมอยากกินกะเพราใส่ถั่วงอกอะไรผมก็โอเคก็ แต่กูไม่ได้กินนะเว้ยกะเพราใส่ถั่วงอก แต่ยกตัวอย่างมันก็เรื่องของเขาอะนะ ผมไม่ได้ไปบ่นใครหรอก ขอโทษหรอปะ เนี่ยแหละเว้ยสวยมากนะส้มเก่งมาก ไม่ใช่ meatball สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับ วันนี้เราจะมาทำพาสต้าอบ meatball ปกติผมชอบทำกิน meatball ของผมอยู่แล้ว แล้วผมก็ชอบกินพาสต้า แล้วบางทีผมก็ชอบกินพาสต้าอบ แต่ผมไม่เคยกินพาสต้าอบกับ meatball แต่ผมคิดว่าเพราะผมชอบกินพาสต้า ผมชอบกินของอบ แล้วผมชอบ meatball อ่ะทำไมเราไม่มารวมกันเลย ซึ่งมันทำได้ มันจะคล้ายๆ feel เหมือนแบบลาซานญ่าแต่มันเป็นเหมือนแบบพาสต้า แล้วก็มี meatball ที่แบบผมก็ไม่เข้าใจทำไมผมไม่เคยกินเลยนะ พ่อผมก็ไม่เคยทำแม่ก็ไม่เคยทำไม่มีใครในบ้านผมเคยทำเลยคนก็ไม่เคยทำแต่ผมอยากกินแล้วผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเมนูที่อร่อยมาก เพราะว่าวันนี้เรามีสปอนเซอร์ของเรานะครับ แล้วผมจะบอกท่านผู้ชมให้นะ ถ้าเป็นสปอนเซอร์เข้ามาเราเลือกนะ ไม่ใช่แบบรับหมดนะ แล้วพอผมได้ยินว่า GAROFALO เนี่ยมาสปอนเซอร์เราเนี่ยเป็นเส้นพาสต้าเนี่ยผมรู้สึกในใจเลยบอกว่าโอเค ผมถามส้มว่าส้มเขาต้องการแบบไหนอ่ะเขาบอกเขาต้องการอย่างนี้ อ๋อ ถ้าอยากให้พูดถึงพาสต้าเหรอไม่ต้องห่วง จัดให้ไม่ต้องมีสคริปต์เดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมให้ เดี๋ยวให้ GAROFALO ฟังไว้ด้วยนะ อันเนี้ยว่ามันสุดยอดขนาดไหน รู้ไหมว่าเส้นพาสต้าเนี่ยสุดยอดเพราะอะไรรู้ป่ะหลายคนชอบบอกว่าเราชอบกินพาสต้าเส้นสดแอนเดรียอย่างเงี้ยทำเส้นสดอร่อยมากนะครับ คือผมได้ยินเพื่อนผมหลายคนเขาชอบบอกว่าพาสต้าเส้นสดอ่ะมันเป็นพาสต้าที่น่ากินที่สุดแล้ว แต่จริงๆแล้วคนชอบไปเปรียบเทียบว่าพาสต้าสดอ่ะดีกว่าพาสต้าแห้ง แต่จริงๆไม่ใช่นะ พาสต้าสดกับพาสต้าแห้งเราต้องแยก category กัน พาสต้าสดกินกับเมนูบางอย่างดี พาสต้าแห้งควรกินกับเมนูบางอย่าง มันเป็นเหมือนแบบข้าวสวยกับข้าวเหนียวอ่ะ มันจะมีจุดเฉพาะของมันว่าเราควรกินข้าวเหนียวกับอะไรฮะ อย่างเช่นถ้าผมอยากกินน้ำตกตอนนี้ผมไม่ชอบกินน้ำตกกับข้าวสวย ผมชอบกินน้ำตกกับข้าวเหนียว แต่ผมชอบกินกะเพรากับข้าวสวย ไม่ชอบกินกะเพรากับข้าวเหนียว feel ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเหนือของอิตาลีอ่ะที่พ่อผมมาพ่อผมมาจากโตริโนก็คืออยู่ตรงเขาแอลป์เลย ข้ามสะพานเอ้ยข้ามสะพานทุยข้ามภูเขาไปก็จะเจอฝรั่งเศสสวิตอย่างเงี้ยนะทางเหนือเนี่ยเส้นพาสต้าสดเนี่ยดังมาก คือเขาก็กินพาสต้าแห้งนะทั่วประเทศแหละ แต่ว่าส่วนมากจะชอบทำพาสต้าสดตายาเตเล่อะไรพวกเนี้ยดังมากทางเหนือ แต่ทางใต้เนี่ยคือราชาแห่งพาสต้าแห้งท่านผู้ชม แล้วมันคือเมืองที่กาโรฟาโลเนี่ยทำพาสต้า นะเมืองชื่อกรันยาโนกรันยาโนเนี่ยเป็นเมืองที่ทำไมผมต้องเล่าถึงทวีปพวกนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันสำคัญมากเดี๋ยวตอนนี้ผมเอาเนื้อใส่เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวผมมาเล่า story ให้ท่านผู้ชมฟังต่อนะครับอันนี้ไม่ใช่สคริปต์นะอันนี้คือสิ่งที่พ่อผมปลูกฝังกูมาแล้วก็บังคับให้กูฟังเนี่ยมาตลอดนะครับมันเป็นเหมือนแบบทำไมบ้านเราต้องมีทุกคนต้องรู้เรื่องมวยไทยอ่ะนึกออกป่ะคนไทยทุกคนเตะต่อยเป็นหมดอ่ะ feel นั้นอ่ะมันเป็นอยู่ในสายเลือดใช่ไหม feel นี้เหมือนกันมันถูกปลูกฝังมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมระหว่างทำไปผมเล่าให้ฟังถ้าท่านผู้ชมชอบฟังเรื่องแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับตอนแรกเราจะฝนมะนาวใส่เข้าไปในเนื้อบดก่อนนะ เปลือกมะนาวนะเพราะเปลือกมะนาวเนี่ยหอมมากเราช่วยดับกลิ่นเนื้อด้วยเราไม่อยากกิน meatball ที่มีแต่กลิ่นเนื้อเราต้องการกลิ่นเนื้อดีๆคือเนื้อเนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะอันนี้มันไม่ได้มีสิบอย่างจริงนะสิบมันเป็นเลขที่อธิบายง่ายสมมุติมันมีกลิ่นเนื้อแบบมันมีสิบกลิ่นอ่ะอาจจะมีกลิ่นข้าวนิดนึงอาจจะมีกลิ่นเลือดนิดนึงอาจจะมีกลิ่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันผสมกันไปสิบอย่างอ่ะอาจจะมันมีแค่สองอย่างอย่างเงี้ยที่เราชอบอ่ะการที่เรากินข้าวกินอาหารรสชาติเนี่ยมันมีทั้ง texture รสชาติแล้วก็กลิ่นทำให้ทุกอย่างมันอร่อยใช่ไหมกับรูปร่างหน้าตาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปตัดกลิ่นที่มันไม่น่ากินออกไปดีกว่าคือแบบอะไรจะไม่ชอบกินข้าวกินอะไรเงี้ยมะนาวเลมอนเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะครับไอ้เนี่ยโคตรเปลืองเลยเสียดายทุกครั้งเลยฝนแบบนี้แล้วกันวะเป็นเม็ดๆออกไป เดี๋ยวมาเล่าต่อนะขอทำอันนี้ก่อนสมองผมตอนนี้มัน dual core Core two Duo เฮียไม่ใช่ Pentium ดีกว่า Pentium โฟร์นะแต่ยังไม่ได้ Core ไอ เซเว่น คนดูชอบบ่นว่ามึงบ่นอย่างเดียวเลยไม่คิดจะพูดถึงอาหารเลยนะครับนี่แหละใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับกระเทียมสับให้ละเอียดนะจ๊ะ แล้วก็พาสลีย์อันนี้ช่วยดับกลิ่นกระเทียมเราต้องสร้าง balance ทุกอย่างในโลกนี้มันอยู่ด้วย balance หมดอ่ะ
มะนาวดับกลิ่นเนื้อ
ใช่
ใส่กระเทียมแล้วเอาพาสลีย์ดับกลิ่นกระเทียม
ดับกลิ่นกระเทียมใช่
แล้วอะไรดับพาสลีย์
พาสลีย์ไม่ต้องดับไงมันเป็นตัวเหมือนแบบตัวกำจัดอะเหมือนแบบเราเป็นกรดไหลย้อนเราต้องกินแบบอะไรที่เป็นด่างใช่ปะแต่ถ้าเรามันเป็นด่างอยู่เราไม่ต้องกินกรดคือว่าให้ด่างหายถูกปะล่ะอืม feel นั้นแหละกลับมาเล่าเรื่องต่อทำไมทางใต้เมืองที่ทำกาโรฟาโลเนี่ย เมืองที่ทำเส้นพาสต้าเนี่ยคือกรันยาโนเขาจะอยู่ทางด้านใต้ใกล้ๆนาโปลีอะแถวนั้นน่ะจุดดีคือมันติดทะเลแล้วพอติดทะเลท่านผู้ชมทางเหนือของอิตาลีอากาศมันจะแห้งหน่อยจะหนาวหน่อยทางใต้อากาศมันจะชื้นหน่อยเพราะว่ามีลมจากทะเลเข้ามาทำให้ตอนที่เขาตากพาสต้าพวกนี้มันทำให้ความชื้นเข้ามาช่วยให้พาสต้าไม่แห้งเกินไปไม่แตกแล้วก็มันทำให้การตากพาสต้าที่เขาทำมาเป็นพันปีอ่ะมันอยู่มาได้นะครับมันก็เลยเป็นการเออพาสต้าแห้งแข็งแต่มันไม่แตกไม่ไม่เปราะนั่นคือจุดดีมันจะได้เก็บได้เอามากินได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ดีเลยคือน้ำผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วใช่ไหมว่าน้ำที่อิตาลีอ่ะมันคือตัวชี้เลยว่าอาหารเมืองไหนอร่อยอย่างเจนัวที่ทำซอสเพสโต้ต้นกำเนิดซอสเพสโต้ที่เนี่ยน้ำอ่ะมันหวานมากน้ำทั่วไปอ่ะมันหวานทำอาหารอาหารที่เมืองเจนัวเลยอร่อยขึ้นชื่อเรื่องอาหารเหมือนถ้าสมมุติเราไปแบบอีสานอาหารอร่อยอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าทวีป feel อย่างนั้นน่ะนึกออกไหมอืมอารมณ์เดียวกันกับเจนัวแต่ทำไมเมืองกรัญญาโนเนี่ยถึงดีใช่ไหมเพราะว่าทางใต้อะมันมีภูเขาไฟ Mount Vesuvius ที่อยู่กันมานานมากแล้วอะแล้วพอภูเขาไฟมันระเบิดอะไอ้พวกแบบแร่ธาตุอะไรมันก็ลงมาให้อยู่เป็นดิน ยกตัวอย่างเหมือนฮาวายเหมือนประเทศที่มีภูเขาไฟสังเกตไหมล่ะ ถ้าเกาะอะไรขึ้นมาจากภูเขาไฟอะไรไม่เขียวมากคือแบบปลูกอะไรลูกใหญ่ อร่อย เพราะว่าแร่ธาตุดินมันดีมากนั่นแหละ น้ำมีแร่ธาตุที่เอามาทำเส้นพาสต้าได้อร่อยมาก แล้วเมืองกรัญญาโนเนี่ยทำเส้นพาสต้าแห้งเนี่ยเป็นพันปีแล้ว แล้วดังมาก นี่คือเมืองที่เส้นพาสต้ากาโรฟาโลเนี่ยเขาทำมาจากเมืองกรัญญาโนเนี่ยแหละเส้นพาสต้าแห้งทางใต้สุดยอดเลยใช่ไหมแต่กรัญญาโนนี่คือตัวชี้นำเลย ยกตัวอย่างถ้าสมมติอยากกินแฮมแฮมอิตาลีจะกินอะไรพาร์มาแฮมหรือโปรชูโตโปรชูโตก็คือแฮมทั่วไป แต่ไม่ใช่ปาร์มาแฮม ปาร์มาแฮมคืออีกระดับหนึ่งโปรชูโตคือไม่ได้ทำในเมืองปาร์มาไง เมืองปาร์มาทำปาร์มาแฮมสุดยอดเลยไง แชมเปญกับ sparkling wine แชมเปญคือต้องแชมเปญเมืองนั้นอะ feel นั้นอะนึกออกใช่ไหมเหมือนกันเส้นพาสต้ากรัญญาโนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะทองแห่งกรัญญาโนเนี่ยคือทองแห่งกรัญญาโนเนี่ยเขาเรียก d'oro di Gragnano เนี่ยแปลว่าทองแห่งกรัญญาโนก็คือนี่คือแบบจุดแบบศรีสะเกษมีทุเรียนภูเขาไฟกรัญญาโนมีเส้นพาสต้าแห้งเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นจุดที่ต้นกำเนิดของพาสต้าแห้งละกัน ก็คือเมืองที่กาโรฟาโลเนี่ยมา แต่วันนี้เราจะเลือกเป็นเส้นฟูซิลี่นะ วิธีทำพาสต้าผมอยากจะแนะนำให้วิธีเลือกง่ายๆเลยนะ ก็เลือกจากแบรนด์ที่ผมถ่ายในรายการนี้เป็นหลักก็ได้ แต่ถ้าอยากเลือกเองผมจะสอนวิธีให้นะครับ วิธีแรกก็คือสังเกตไหมว่าเส้นพาสต้าเนี้ยจะสีไม่ได้ส้มไม่ได้เหลืองเข้ม คิดง่ายๆเหมือนแบบเส้นขนมจีนแห้งขนมจีนอบแห้งผสมขมิ้นอะสีนั้นอะถ้าเป็นเส้นพาสต้าไม่ work แต่ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยคือเหลืองทองทองเหมือนแบบทอดอ่อนๆอะเห็นว่าสังเกตป่ะสีมันจะเป็นอย่างนั้นอะสีอย่างเงี้ยคือดี เพราะว่าตอนทำพาสต้าเนี่ยเมืองกรัญญาโนเนี่ยดังมาจากการทำเส้นพาสต้าแห้งเนี่ยเพราะว่าเขาจะมี durum wheat ก็คือแป้งสาลี durum อะ semolina durum อ่ะอันนี้คือสุดยอดมาก เพราะว่ามันเป็นแป้ง กูไม่รู้มันเรียกว่าแป้งว่าภาษาไทยอ่ะเออแป้งสาลีอ่ะมันเป็นแป้งที่มีโปรตีนสูง โปรตีนเนี่ยทำให้คนอิตาลีที่กินแค่เส้นพาสต้ากับซอสอ่ะมีโปรตีนด้วย แล้วมีไฟเบอร์สูง มีใยอาหารด้วยนะครับนั่นคือคุณภาพที่ดี แต่การทำพวกนี้พอถ้าเอา durum wheat เนี่ยมาทำแล้วมันจะมีน้ำอยู่แล้วเนี่ยการที่เขาต้องเอาไปตากพาสต้าท่านผู้ชมเคยเห็นไหมที่เขาเอาเส้นพาสต้าห้อยๆๆเวลาไปตากอ่ะวิธีตากนั้นอ่ะสำคัญกับเส้นพาสต้าที่สุดแล้วที่เราเห็นนะท่านผู้ชมลองไป search ดูก็ได้เขาจะมีเหมือนแบบไอ้เครื่องที่เขาทำพาสต้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องไปตากแห้งอ่ะนั่นคือวิธีสำคัญมากนะถ้าตากแห้งไม่ดีนะเส้นพาสต้าไม่ดีเลยแต่บางทีอ่ะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มากอ่ะเขาจะชอบมีเครื่องช่วยอบช่วยอะไรหน่อยไม่ได้ตากจริง ๆ แล้วมันเหมือนแบบรีบเร่งอ่ะมันก็เลยแบบคุณภาพก็เลยตกลง แต่ถ้าของดีๆอย่างกาโรฟาโลเนี่ยเขาตากไว้แล้วเขาใช้เวลา แล้วมันเป็นกรรมวิธีที่ถูกต้องมันเลยทำให้เส้นพาสต้าพวกนี้อร่อย หลายคนก็ต้องบอกโอ้โหแม่งเรื่องเยอะว่ะไฮโซจริงๆเลย เส้นพาสต้าอะไรก็ได้ป่ะท่านผู้ชม ถ้าเส้นพาสต้าเนี้ยสมมุติว่าเนี้ยซองละพันผมจะเข้าใจท่านผู้ชมนะว่าโอ้โห มันเกินไปเราซื้อซองละแปดสิบซองละร้อยธรรมดาดีกว่า มันจะเสียตังค์สิบเท่าทำไม แต่อันเนี้ยราคามันไม่แพง เก้าสิบเก้า บาท มันแพงกว่า ยี่สิบสามสิบ บาทอะผมแนะนำเลย กินของดีในราคาที่มันเพิ่มขึ้นมานิดนึงอ่ะเหมือนกินเนื้อธรรมดา กับกินเนื้อวากิวเนี่ยเนื้อวากิวแพงกว่า ยี่สิบ บาท ซื้อเนื้อวากิวดีกว่าใช่ไหมใช่ไหมเหมือนเติมน้ำมันอ่ะเติมแบบเก้าเฮดโซฮอเก้าเอ็ด เก้าเฮด เก้าเอ็ดโซฮอเท่านี้ แต่ถ้าสมมติเพิ่ม ยี่สิบ ตังค์ต่อลิตร แล้วเราได้ เก้าสิบห้าพรีเมียมก็เติม เก้าสิบห้า อย่างเงี้ยนะ feel นั้นน่ะแต่เส้นพาสต้าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ เพราะว่าอย่างเช่นเส้นฟูซิลี่เนี่ยทำไมผมเลือกทำเมนูนี้ใช้เส้นฟูซิลี่ใช่ไหมจริงๆสคริปต์เขามีมีไม่ได้เยอะนะ แต่เนี่ยผมอยากเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องจริงที่ผมบอกท่านผู้ชมตรงๆเลย ผมพูดตามความรู้สึกว่ามันจุดดีคืออะไร ผมบอกเลยว่าตอนเขามา spon เนี่ยอะไรที่ผมใช้อะไม่ต้องมีสคริปต์อะเชื่อผมดีที่สุดเพราะผมใช้จริง คือผมจะทำพาสต้าอบ อันนี้ผมช่วยแนะนำแล้วกันนะท่านผู้ชมแต่จริง ๆ มันไม่ผิดเลยนะ อยากใครอยากกินอะไรแบบไหน ผม feel อย่างนั้นนะผมอยากกินกะเพราใส่ถั่วงอกอะไรผมก็โอเคก็ แต่กูไม่ได้กินนะเว้ยกะเพราใส่ถั่วงอกแต่ยกตัวอย่างมันก็เรื่องของเขาอะนะผมไม่ได้ไปบ่นใครหรอกแต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะกินพาสต้าอบแล้วใส่เส้นสปาเกตตี้ก็ไม่เป็นไรถูกไหมแต่ว่าผมแนะนำว่าเราใช้เส้นฟูซิลี่เพราะอะไรเพราะผมต้องการให้ซอสมันเข้าอยู่ในเกลียว มันเก็บคือเราจิ้มไปทีเดียวเราไม่ต้องตักตักไงใช้ส้อมจิ้มอย่างเดียวอะซอสมันจะอยู่ในเกลียวพวกนี้อยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เรากินคำหนึ่งเข้าไปที่มีซอสพอประมาณให้เข้ากับพาสต้าที่อยู่ในปากเรา ratio มันดีไงสมมติพาสต้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซอส สามสิบ แต่ถ้าสมมติเรากินเป็นอันนี้แล้วกันเนี่ยสมมติเรากินริกาเต้เนี่ยแล้วเราจิ้มไปอ่ะมันอาจจะเป็นซอส หกสิบ เส้นพาสต้า สี่สิบ เพราะว่ามันกลวงเห็นนะมันอาจจะเก็บซอสไว้เยอะก็ได้นะเราก็ต้องเลือกว่าเราอยากกินแบบไหน ถ้าเส้นสปาเกตตี้จิ้มไปก็เป็นซอส สิบเปอร์เซ็นต์เส้น เก้าสิบ ผมเลยเลือกอย่างนี้ลองคิดถึง ratio ที่มันจะติดกับเส้น แล้วก็พอตักออกมาเป็นชิ้นมันตักง่ายเพราะถ้าเป็นเส้นสปาเกตตี้ตักไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องตักต้องอะไร คราวนี้เรานวดให้เข้าที่นะครับท่านผู้ชมแล้วขาดไม่ได้ ผมให้ท่านผู้ชมเดาว่าผมต้องใส่อะไรเพิ่มทีมงานเดาได้นะ
นับเมก
ถูกต้องกูรู้พวกมึงโกงใช่ไหมเพราะว่ามาอันเล็กใช่ไหม
ใครจำไม่ได้
นัดเม็กนะครับไม่ให้นัดเม็ก นิดเดียวความหมายคนละเรื่องเลยนะเว้ย พอเรานวดเนื้อให้มันเข้าที่นะครับพยายามซื้อเนื้อที่ติดมันนิดนึงนะครับเพราะถ้าไม่ติดมันอ่ะมันจะแน่นไปหน่อยนะครับอ่า โอเค คราวนี้เราจะต้องใส่พาร์เมซานชีสแต่ถามว่าเราจะใช้พาร์เมซานดีๆเลยไหมไม่จำเป็นนะครับเราใช้พาร์เมซานทั่วไปได้พาร์เมซานฝนเองอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะครับเราเก็บอันนั้นไว้ทำเมนูอย่างอื่นก็ได้อันนี้มันเราต้องใช้เยอะอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับใส่ชอบกินชีสเยอะก็ใส่ได้มันจะมีกลิ่นชีสแล้วก็คราวนี้เราจะต้องใส่เกล็ดขนมปังซึ่งถ้าเป็นแบบที่พ่อผมทำพ่อผมจะจุ่มนมจุ่มเสร็จปั๊บแล้วก็ใส่ขยี้เพื่อให้คือถ้าเราไม่ใส่อันนี้เข้าไปอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนว่าลองนึกภาพเรากินกะเพรานะแต่เราไม่มีข้าวเลยเรากินกะเพราจริงแค่กับอ่ะตักกินเลยมันจะรู้สึกแน่นไปมันต้องมีข้าวมาช่วยตัดกลับมาถึง ratio อีกแล้วข้าวห้าสิบกะเพราห้าสิบก็ตักไปมันกลมกล่อมอร่อยใช่ไหม feel เดียวกันถ้าเราทำแบบเนื้อแล้วเราไม่ใส่นี้เข้าไปเลยอ่ะมันจะทำให้รสชาติมันแน่นกินสองอันละจุกแล้วแต่พอใส่นี้เข้าไปอ่ะแล้วเราจุ่มนมหรือจุ่มน้ำก็ได้เพราะแม่ผมจะจุ่มน้ำแต่ผมไม่จุ่มนะครับมันจะช่วยทำให้ มีทบอลมันเบาขึ้นนะครับแล้วก็ได้จำนวนเยอะขึ้นด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วคนอิตาลีเนี่ยหลายคนนี่คือกำเนิดนะแบบสมัยก่อนคนอิตาลีก็คนจนเยอะกว่าคนรวยแหละก็คล้ายๆบ้านเราอะคราวนี้การทำมีทบอลทีนึงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีตังค์ซื้อเนื้อมา สมมติมีกินกันห้าคนเขาอาจจะไม่ได้มีตังค์ซื้อเนื้อมาสองโลเขาอาจจะซื้อเนื้อได้แค่โลเดียวเนื้อบดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใส่เนี่ยเข้าไปอ่ะมันช่วยทำให้เบาลงทำให้กินง่ายขึ้น แล้วทำให้เราผลิตได้เยอะขึ้น โดยที่ไม่ได้แพงก็ใส่เกล็ดขนมปังเข้าไป เพื่อทำให้มันคล้ายๆ meatloaf หน่อยมันจะฟูๆนุ่มๆหน่อยนะครับเพื่อทำให้เรากินได้ห้าคนในครอบครัวนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลแต่มันอร่อย ซึ่งอาหารเอาจริงๆนะผมสังเกตแล้วอาหารคนแบบในประวัติศาสตร์นะอาหารที่อร่อยสุดคืออาหารคนจนสังเกตนะอาหารคนบ้านๆอ่ะทุกประเทศแม่งอร่อยสุดผมสังเกตนะพอคนมันเริ่มแบบตังเยอะอะในเมืองนอกเงี้ยชอบกินอะไรแปลกๆอ่ะนึกออกว่าผมดูประวัติศาสตร์มาตอนนั้นอ่ะผมชอบเรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้วใช่ไหมมันมีพวกแบบท่านเขาท่านหลอดเงี้ยชอบกินอะไรแปลกๆอ่ะแต่คือไอ้พวกเนื้อสเต็กนู่นนี่ทั่วไปอ่ะคนจนกินสตูอะไรเงี้ยอร่อยอ่ะแต่นั้นต้องไปกินหัววัวที่อะไรแปลกๆอ่ะเอออุ้งตีนหมีอะไรงงไม่เป็นไรอ่ะงงกินเนื้อวัวของกูเนี่ยแหละ แต่จุดดีของเส้นกาโรฟาโลอีกอย่างหนึ่งคือเขา double cooking ได้ วิธี double cooking คืออย่าเอาไปต้มสองทีนะท่านผู้ชม <laughs> ผมขอเหอะแบบต้มเสร็จแล้วอ่ะคือเขาจะมีเวลาอยู่เนี่ยเส้นพาสต้าทำง่ายมากเขาจะมีเวลาเขียนสิบนาทีอย่างเงี้ยแล้วก็ต้มสิบนาที บางทีเขาจะมี al dente มันจะแบบมันสุกนะ แต่มันเหมือนไม่สุกอ่ะถ้าคนไทยไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าอยากกินแบบ authentic เลยอ่ะอยากกิน al dente ก็คือเขาจะมีเวลาเขียน al dente ไว้ก็สมมติเก้านาทีก็เก้านาทีสุกสิบนาทีก็ต้มสิบนาทีแค่นั้นต้มเสร็จปั๊บเนี่ยเอาออกมาไม่อย่าทิ้งไว้นะไม่ใช่ปิดไฟทิ้งไว้เอาออกมาเสร็จปั๊บแล้วก็เทใส่ตะแกรงนั่นแหละเรียบร้อยนะกินได้เลยอย่าเอาไปต้มอีกทีนะอืมแต่ double cooking อ่ะทำได้ double cooking คืออะไรต้มเสร็จแล้วเอาไปใส่ตะแกรงเรียบร้อยเทน้ำทิ้งแล้วเอาไปอบต่อได้แล้วเอาไปผัดได้แต่เผื่อเวลาไว้ก็ดีสมมติว่าเขาเขียนสิบนาทีแล้วอาจจะแบบแปดนาทีแล้วไปอบต่อก็ได้เส้นพาสต้าจะได้ไม่เละไปนะครับหรือว่าเจ็ดนาทีแล้วไปอบต่อก็ได้นะครับลองดูแต่เส้นพาสต้าอย่างที่ผมบอกจุดดีอ่ะมันมีให้เลือกเยอะทำให้เราไม่เบื่อรสชาติไม่เหมือนกันนะคือถึงแม้เขาถ้าถ้าไปเอาพาสต้าหลักกันนะไม่ต้องเข้าไปพาสต้าไข่พาสต้าอะไรนะพาสต้าหลักๆรสชาติก็มันทำกรรมวิธีคือแทบจะเหมือนกันเลยแทบจะเหมือนกันนะแต่วิธีที่เรากินเข้าไปอ่ะมันทำให้รสชาติเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกวิธี texture การอมซอสการเก็บซอสไม่ไม่เหมือนกันนะครับมันมีพาสต้าเยอะมากมีเป็นร้อยชนิดอะท่านผู้ชมจุดดีคือเราไม่เบื่อหรอกจุดเสียคือกูไม่รู้จะเลือกอะไรทุกครั้งเลยตอนกูไปซุปเปอร์เนี่ย นวดไปเรื่อยครับพอนวดเสร็จปั๊บวิธีทำให้มันเป็นวงกลมอ่ะก็คือทำให้มือเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ ม้วนไปเรื่อย บีบหน่อยพยายามอย่าให้มันเป็นแบบรอยแบบอย่างเงี้ย ให้มันกลมเพราะว่าไม่อย่างนั้นพออันนี้พอไปต้มแล้วมันจะแตก เดี๋ยวผมทำสักสองสามอันแล้วเดี๋ยวผมให้ส้มมาทำให้นะเดี๋ยวผมต้องไปทำซอสนี่อย่างนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมคราวนี้เส้นพาสต้าเราต้มสุดท้ายเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาทำซอสก่อนเราต้องปรุงซอสอะแต่เราปรุงนิดเดียวเพราะถ้าเราปรุงซอสเยอะเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะไปนะครับแต่เราจะปรุงผมจะไม่ทำผมจะไม่ใส่ celery ไม่ใส่แครอทแล้วก็ไม่ใส่หัวหอมเป็นแบบสามอย่างนั้นนะครับผมจะใส่แค่หัวหอมนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการให้รสชาติมันแย่ง meatball ไปเยอะผมจะทำซอสเป็น base ให้กับ meatball เฉยๆนะครับอย่างแรกเลยเปิดเตาแก๊สก่อนนะครับไฟประมาณปานกลางนะครับอย่าเปิดไฟสูงเด็ดขาดแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับน้ำมันมะกอกมันไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำให้ไม่ติดเตาหรือว่าให้มันมีการทอดนะมันมีรสชาติด้วยครับจุดดีอ่ะของน้ำมันมะกอกคือรสชาติถ้าคนอิตาลีไม่มีน้ำมันมะกอกคืออาหารไม่อร่อยผมบอกได้เลยเนี่ยใส่น้ำมันมะกอกเงี้ยน้ำมันมะกอกพยายามซื้อของดีๆนะครับรสชาตินี่แตกต่างกันเลยคนละเรื่องเลยนะครับซวยละกูลืม ผมก็เลยต้องแก้ปัญหาท่านผู้ชมให้ทายกูลืมอะไร
พี่ลืมผัด
ใช่ ไม่เป็นไรครับเราแก้ปัญหาได้ง่ายมากเปลี่ยนกระทะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับเมนูนี้แม่อร่อยผมให้เตะไข่ลี่กับเจมเลย แล้วก็กระเทียมลงไปกระเทียมที่เราทุบนะเราต้องเอามาทุบก่อนปักก่อนนะครับนิดเดียวพอ ทำไมเราต้องผัดกระเทียมเอ้ยหัวหอมก่อนรู้ป่ะเพราะว่าเราต้องการความหวานให้มันออกมาหัวหอมมันหวานตอนที่มันถูกความร้อนแล้วมันจะเริ่มเป็นคาราเมลหน่อยมันจะอร่อย อย่างประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ พริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือ คนให้เข้ากันนะครับผมใส่แค่พริกไทยกับเกลือแต่อันนี้ผมคิดเผื่อท่านผู้ชมนะครับผมสังเกตเลยอย่างแฟนผมเนี่ยเดียอย่างแม่เดียอย่างเงี้ยจะชอบกินซอสพาสต้าผมแต่เขาจะชอบให้ผมใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่ามันจะเข้าปากคนไทยมากขึ้นถ้าท่านผู้ชมชอบคือเราต้มมะเขือเทศไปมันไม่ได้มีความกลิ่นมะเขือเทศเยอะแล้วนะครับเพราะอิตาลีจะมีใส่เครื่องเทศใส่อะไรใส่พวกนี้เข้าไปมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมชอบให้มันมี feeling แบบคนไทยกินง่ายนะแต่อิตาลีไม่ทำนะแต่ทำได้คือผมบางทีพอทำให้เพื่อนกินอะไรเงี้ยผมก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมันทำให้กินง่ายขึ้นเฉยๆในเผื่อไว้นะครับลดไฟเป็นไฟต่ำนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับพ่อผมด่ากูอยู่บนสวรรค์แล้วตอนนี้ไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยก็ใส่เข้าไปประมาณเนี้ย นิดเดียวนะครับอันนี้เผื่อไว้นะครับ ขอโทษหรอปะ เนี่ยแหละคือเนี่ยเรื่องที่กูเคยบอกนะครับคนอิตาลีอ่ะพอแบบสิ่งอะไรไม่ดีเกิดขึ้นอ่ะคนอิตาลีชอบจับไข่
อ่าใช่
อันนี้เป็นเรื่องเป็นเป็นเป็นประเพณีเลยนะท่านผู้ชมถ้าจะชอบแบบโอ้โหถ้าแบบเกิดอะไรขึ้นหรือใครปากหมาพูดอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะทำอย่างเงี้ยท่าเนี้ยพ่อผมทำอยู่แน่นอนแบบโอ้ยลูกกูใส่น้ำตาแล้วไม่ได้ซอสมะเขือเทศแต่นั่นแหะมันเป็นวิธีที่ทำให้กินง่ายขึ้นครับท่านผู้ชมเว้ยสวยมากนะส้มเก่งมาก
หนู
ไม่ใช่ meatball อันนี้ถูกแค่อันนี้ถูกใช่ใช่อันนี้ถูกต้องแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้มป่ะเคี่ยวให้สุกนะให้มันสุกขึ้นมาหน่อยเพราะว่าถ้าไม่สุกมันจะรสชาติมันจะไม่กลมกล่อมมันจะแปลกๆแล้วก็เดี๋ยวส้มเป็นคนชุบแป้งทอดให้ผมด้วยนะครับตอนเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่เหนื่อยนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องใช้เวลาหน่อยแล้วถ้าเราอยากกินแบบวันนี้สมมติปกติเราทำให้เพื่อนไม่ค่อยสนิทอ่ะก็ไม่ต้องพิเศษมากก็ได้แต่ถ้าเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวแล้วจีบใครอยู่นะแนะนำใส่พาร์เมซานเข้าไปในเกล็ดขนมปังนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ คลุกอย่างนี้หรือจะใส่พาสลีย์ลงไปหน่อยก็ได้นะครับเหมือนที่เราทำมิลาเนเซ่อะแค่นี้แหละ แล้วก็วันนี้เราจะใช้ Dutch Oven เหมือนเดิมนะครับ Dutch Oven ก็คือมันจะทำให้ทุกอย่างมันร้อนมากเพราะเนี้ยมันคือเหมือนเป็นเซรามิกหน่อยเหล็กเคลือบเซรามิก feel นั้นอ่ะมันจะทำให้แบบทุกอย่างเหมือนมีเตาอบเลยอ่ะแล้วมันจะทอดเร็วมากถ้าไม่มีก็ใช้กระทะทั่วไปได้แล้วก็ต้มน้ำเพื่อทำเส้นพาสต้านะครับกฎของการต้มเส้นพาสต้านี่สำคัญมากนะท่านผู้ชม ง่ายมากผมบอกทุกครั้งแหละเกลือเยอะๆนะครับเกลือสินเธาเนี่ย กำมือนึงไปเลยจริงๆใส่เพิ่มขึ้นอีกก็ได้เนี่ยมันจะทำให้เส้นไม่ติดกันแล้วรสชาติอร่อยนะครับอย่างที่สองน้ำเยอะๆเกือบเต็มหม้อนะครับแต่อย่าเต็มนะเพราะพอต้มเส้นพาสต้ามันจะมีแบบดูรัมแป้งสาลีดูรัมอ่ะมันจะมีเมือกๆมันจะแบบฟูขึ้นมาใช่ต้มให้น้ำเดือดน้ำแบบฟองบูบเลยนะเดือดร้อยเลยนะแล้วก็เอาเส้นพาสต้าลงแล้วก็นับเวลาตามถุงนะครับเอามาดูอย่างเพเน่เนี่ยเขาก็จะบอกสิบเอ็ดนาทีเห็นไหมสิบเอ็ดนาทีน้ำเดือดเอาเส้นเพเน่ใส่เข้าไปจับเวลาสิบเอ็ดนาทีพอสิบเอ็ดนาทีเป๊ะปิดไฟแล้วก็เอาไปใส่ตะแกรงนะครับพอเป็นริกาเต้เท่าไหร่สิบสามนาทีนะครับอย่างนี้แหละ จุ่มไข่ แล้วก็ชุบแป้งจุ่มไข่ การที่เราจะยอมเลือกเส้นพาสต้าที่คุณภาพสูงอะท่านผู้ชมมันไม่ใช่แค่ feeling ที่รู้สึกดีนะมันเป็นรสชาติที่อร่อยด้วยนะครับแล้วก็ความมั่นใจได้ว่าทุกเส้นเนี่ยรสชาติความสุขมันจะเท่ากันเออแบรนด์นี้เขาทำมาสองร้อยสามสิบห้าปีแล้วท่านผู้ชมในเมืองที่ทำเส้นพาสต้าแห้งเป็นพันปีอะแล้วอยากฟังเพิ่มไหมเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องที่ผมเคยเล่าไปแล้วแต่เผื่อท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินถ้าชอบให้ผมเล่าเรื่องก็บอกได้นะบางทีเห็นคนชอบรำคาญผมก็เลยไม่ค่อยเล่าช่วงหลังอะ โอเคเราก็ทอดอย่างนี้นะครับไม่มีเวลานะ ทอดตามสี แล้วเราก็ต้องพลิกมันนะท่านผู้ชม คือเส้นพาสต้าที่เขาทำในกรัญญาโน่หัวเชื้อเขาจะต้องเหลือไว้ทุกครั้งที่เขาทำอ่ะเขาเรียกว่าภาษาอิตาลีพอแปลมันเป็นไทยเขาเรียกว่าแม่ก็คือเราต้องใช้อันนี้เข้ามาผสมด้วยทุกครั้งที่เราทำเราก็ต้องใช้มันก็จะมีเหลือเรื่อยๆถ้าต้องห้ามอ่ะมันต้องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยถ้าไอเนี้ยหายไปมันจะแบบต้องไปทั้งทำใหม่นู่นนี่เส้นพาสต้ามันก็จะไม่มีจุดลิงก์มาสองร้อยปีนะไงมันจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นเศษหัวเชื้อทำไปเรื่อยมันก็จะทำต่อไปมันก็มันก็ยังมีอยู่เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยผสมอีกผสมอีกผสมอีกมันจะมีใช่ก็ต่อไปเรื่อยมันถึงแบบสองร้อยปีที่กาโรฟาโลทำมาก็จะเหมือนกันรสชาติ feel ของพาสต้าก็จะเหมือนกันเพราะว่าเขาจะมีตัวลิงก์สองร้อยกว่าปีตอนที่เขากำเนิดมาจนถึงทุกวันนี้แล้วเขาก็ใช้วิธี bronze cut แล้วก็ bronze dye นะครับที่จะช่วยทำให้ คือพอเขาบีบเส้นพาสต้าออกมา มันจะมีรูเหมือนรูขุมขนน่ะของเส้นพาสต้าเพื่อจะทำให้มันเก็บ texture อร่อยได้ texture มันจะอร่อยด้วย แล้วก็มันจะมีพวกเก็บให้ซอสมันติดเส้นพาสต้าด้วยเนี่ยคือดี ใช่ทำให้มันอร่อยไง ไม่อย่างนั้นทุกอย่างก็ไหลออกจากเส้นพาสต้าหมดนึกออกไหมคือถ้าเป็นแบบพาสต้าไม่ถูกๆไม่ไม่ทำ แล้วตอนนี้ระหว่างที่เราทำอันนี้อยู่นะครับผู้ชมกรรมวิธีมีเยอะนิดนึงนะครับ เราก็จะ preheat oven ของเราไว้ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ อุ่นเตาอบไว้ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ องศา นี่ครับท่านผู้ชมให้สีนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าเข้มกว่านี้ก็ได้ แต่ห้ามอ่อนกว่านี้นะครับ ที่ผมทำให้มันพอดีเพราะว่าเอาให้แบบ minimum เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาเข้าไปอบอีก ตอนนี้เราก็ซับมันตับไว้ก่อนนะครับ รอน้ำเดือดต้มเส้นพาสต้าแล้วเราก็เรียบร้อยแล้วครับ ระหว่างนี้ผมกินไอติมรอ อย่าเพิ่งกินเด็ดขาดนะครับ รอให้รอให้แห้งรอให้เย็นก่อน ไม่ไม่ร้อนร้อนด้วยแหละ แต่ความชื้นของเนื้อมันเยอะอยู่ข้างในตัดไปตอนนี้พวกน้ำของเนื้อมันจะไหลมาหมด แล้วไม่ทำให้เนื้อมันแห้ง เดี๋ยวรอให้เย็นขึ้นนิดนึง เดี๋ยวตัดครึ่งนึงเอามาทำพาสต้าอบ มีทบอลพวกนี้เราทำเก็บไว้ได้ เพราะว่าอันนี้เราพอที่จะทำพาสต้าอบแล้วถ้าถ่ายมีทบอลเยอะเกินไปกลายเป็นมีทบอลอบโรยด้วยพาสต้าแล้วนึกออกไหมหายแค่นี้พอ อันนี้เราเก็บไว้ได้ถึงอาทิตย์นึงอะแต่ไม่มีใครเก็บได้ถึงอาทิตย์หรอก หมดก่อน วันนี้วันสุดท้ายของแจ็คแล้วนะเออขอบคุณมากนะแจ็ค เป็นเด็กที่ดีมากเลยอ่ะแจ็คอ่ะ คิดถึงนะ
คิดถึงพี่ เดี๋ยวแวะมาหาบ่อยๆ
ได้เดี๋ยววันนี้
ปีใหม่ปีใหม่
วันนี้เราจะมีพาแจ็คไปเลี้ยงนะครับ ร้านหม่าล่ากินกัน
เหมือนตอนนั้น
ใช่ ฮะ
ให้แจ็คเลือกด้วย
เออ ให้แจ็คเลือกด้วย
กินอะไรก็ได้เอามาล่าตรงนี้แล้วกัน
ขอให้มีความสุขนะ
ครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับ กลับมาเยี่ยมด้วยนะเว้ย มาดูบอลด้วยกัน ที่ผมไม่อยากใส่ปรุงซอสมะเขือเทศเยอะอ่ะ เผื่อบางคนถามว่าทำไมครั้งอื่นเราปรุงเยอะกว่าใช่ปะเพราะมีทบอลรสชาติเข้มข้นมากแล้ว รสชาติแบบเยอะมากแล้ว เดี๋ยวมาเป็นกรีนมีทบอล อยากให้ดูอะไรอย่างหนึ่งตอนแรกผมจะสอนวิธีการแกะเส้นพาสต้าที่ถูกต้อง ผมถอดไม่ได้แล้ว มันติดไอ้นี่ จริงๆไอ้สีดำเนี้ยเราจะต้องลอกอันนี้ออกมาไอ้อันนี้ยังดีอันนี้แกะง่าย คือบางบางทีแปะแกะไม่ออกเลยเนี่ย เนี่ยจริงๆผมว่าแปะอย่างเงี้ยกำลังดีเนี่ย นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือที่เราอะลอกออกมาแบบนี้ท่านผู้ชม แล้วเราอะก็ตัดพาสต้าตรงนี้ เดี๋ยวทำให้ดู อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาพาสต้าออกมา ยกตัวอย่างว่าผมเทไปนี้ แต่เรากินไม่หมด เราต้องการเก็บใช่ไหมท่านผู้ชม เราจะได้พับอย่างนี้ แล้วไอเนี้ยแปะได้ต่อ เพราะว่ามันเป็นสกอตเทปต่อ แล้วพอเราจะกินอีกอ่ะ เราก็ค่อยลอกออกมาอย่างนี้ แล้วก็เปิดได้อีก ลองดูนะครับ คราวนี้เส้นเราเดือดแล้ว เอ้ยน้ำเราเดือดแล้ว ไม่ใช่เส้นอีกสัสน้ำเราเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนด้วยนะ สำคัญมากนะครับ สิบนาทีจับเวลาเลย น้ำที่เราต้มพาสต้าเสร็จมีคุณค่ามากนะท่านผู้ชม เรามาทำซอสทำอะไรก็ได้ อย่างเช่นซอสที่ครีมครีมอ่ะมันไม่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าใส่ครีมเลยนะ มันคือเกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นแบบ base ด้วยไข่หรือชีสแล้วใส่น้ำพาสต้านี้เข้าไปแล้วคนอ่ะมันเลย creamy ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอเส้นพาสต้าสุกก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมทาง GAROFALO เขาบอกว่าเส้นฟูซิลี่เนี่ยต้มสิบนาที แต่เพราะว่าผมจะเอาไป double cooking ผมจะเอาไปอบต่อเนี่ยมันจะต้องโดนความร้อนอีกผมก็เลยจะต้มสักแปดนาทีนะครับเพื่อคำนึงถึงแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสองนาทีต่อในนี้นะเราต้องอบเกินได้อยู่แล้วแต่คือการอบกับการต้มมันทำให้สุกไม่เหมือนกันนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนก็ผมจะต้มไว้แปดนาทีให้มันก่อน al dente นิดหนึ่งพอเข้าไปอบเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ al dente ผสมกับอาจจะสุกเต็มที่เพราะว่าความชื้นจะระเหยออกจากเส้นด้วยก็จะทำให้มันเกรียมขึ้นนิดนึงก็จะ feel ประมาณกำลัง al dente พอดีพอดีนะครับถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปผัดผมก็แนะนำประมาณเก้านาทีคือลดมาสักหนึ่งนาทีเหลือสองนาทีก็ยังได้แต่ถ้าท่านผู้ชมไปอบนะผมว่าประมาณสองนาทีนะครับแต่อย่าถึงสามนะครับอันนี้ผมต้ม meatball ไว้เอ้ยทอด meatball ไว้กินเองนะครับ ได้สองเมนูเลยเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปใส่ตะแกรงนะครับ ผมไม่ต้องเก็บเส้นพาสต้าไว้นะครับเพราะว่าเอ้ยน้ำพาสต้าไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำซอสครีมหรือซอสอะไรวันนี้นะครับแล้วเราก็ เอามาเท โอเคแล้วคราวนี้เราจะใส่มอสซาเรลล่านะครับผมจะใช้แบบเนี่ยเล็กๆแบบนี้ จะจะได้ทั่ว เราใส่ซอสเพิ่มหน่อยนะครับ แล้วก็เราจะมาตัด meatball นะครับ นี่น่ากินปะ โคตรอร่อย นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องเหลือฝั่งหนึ่งไว้ให้ส้มด้วยนะครับเพราะว่าส้มแกไม่กินเนื้อแล้วจริงๆอันอื่นท่านผู้ชมจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยก็ได้มันเป็นสี่ชิ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ยัดเข้าไปข้างในก็ได้
ใส่ทั้งลูกเลยได้ไหมคะ
ใส่ทั้งลูกเลยก็ได้แต่ผมแนะนำให้ตัดๆหน่อยนะเดี๋ยวผมสอดไส้ meatball เข้าไปด้วยดีกว่า
เมนูนี้ดูพี่พี่พี่พิถีพิถันมากเลย
ทุกครั้งที่ได้เส้นพาสต้าดีๆกับทำ meatball ยังไงก็พิถีพิถัน แล้วก็ผมจะโรยด้วยพาร์เมซานนิดนึง เพราะว่าฝั่งส้มจะไม่มีไม่มีกับไงแต่ส้มชอบกินชีสใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะโรยด้วยมอสซาเรลล่าข้างบนหน่อย ฝั่งส้มก็เหมือนกินกับไข่นกกระทา ใช่ไหมโอเคเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะเอาเข้าไปอบต่อนะครับสองร้อยสามสิบหรือสองร้อยสี่สิบก็ได้อบประมาณสักยี่สิบนาที
All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you.
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม เสร็จแล้วตักตรงไหนดีวะ ตรงนี้นะ โอ้โห ดูดิ โอเค เรามาชิมกันดีกว่าครับ วันนั้นเคยมีคนมาถามกูบอกพี่ฟานพี่ฟานกินพาสต้ากับมือหรือว่าช้อนส้อมครับผมบอกว่าผมกินพาสต้ากับช้อนส้อมดิมันบอกฮะคนอิตาลีก็กินพาสต้าใช้มือสิผมว่ามึงบ้าป่ะพิซซ่าเปล่าเออพิซซ่าผมขอโทษพี่ผมลืมแต่ครั้งเนี้ยกูใช้กินพาสต้ากับมีดส้อมเหมือนเดิมนะครับ ไหนบอกคนอิตาลีก็กินพาสต้ากับมือพิซซ่าแล้ว เส้นแบบเก็บซอสดีมากครับผู้ชมเส้นพาสต้าก็มีความเหนียวนะครับแล้วก็มีความนุ่มในตัวนิดนึงต้องหนึบหนึบหน่อยอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมอย่างเนี้ยวันเนี้ยเดี๋ยวส้มเอามาตักเลยนะเดี๋ยวทีมงานเราต้องกินด้วยแต่ส้มเขากินเนื้อไม่ได้ไงแต่ไม่เป็นไรส้มเพราะว่าแป้งดูรัมโปรตีนสูงอยู่แล้วแล้วมีไฟเบอร์ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะได้โปรตีนด้วยวันนี้กาโรฟาโลเขาผลิตจากแป้งดูรัม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องห่วงเลยถ้าใครเป็นพวกแบบวีแกนอะไรอย่างเงี้ยกินได้นะครับเผื่อคนที่เป็นวีแกนอย่างเงี้ยคืออาจจะกินยากนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับกาโรฟาโลเนี่ยใครที่เป็นวีแกนกินได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่กินวีแกนเนี่ยได้มีโปรตีนด้วยนะครับหาโปรตีนได้ง่ายขึ้นอ่ะเพราะว่าเขาปลอด จี เอ็ม โอ แล้วก็ไม่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมงงเลยไหมซื้อที่ไหนดีนะครับหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยครับถึงกันยังอร่อยมากมา
มีกลิ่นเนื้อนิดหน่อย
ไม่ใช่
ใช่
สั่งอะไรไม่มี น้ำเมกเปล่า
กลิ่นน้ำเบกมันเหมือนเนื้อเหรอพี่
อืม
จริงไหมเนี่ย
อืมกลิ่นที่มึงคิดว่าเนื้ออะไรเงี้ยมันคือน้ำเมก
อืม